คลิปนี้จะให้ดู ภายในนะครับของวงจร Sonoff ตอนนี้นะครับ หรือ เอสออนออฟ พี โอ ดับเบิลยู Ewlink เมื่อแกะมานะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นะครับรายละเอียด ตามเนมเพจนี้ นี่เราก็จะแกะดูนะครับ ขันน็อตออก แล้วก็แกะได้เลย ภายในวงจรก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้สามารถต่อ ไฟฟ้าได้จากด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไร มีรูให้ยึดน็อตนะครับ แล้วก็มีรูไฟ ด้านข้างรูนี้ไม่แน่ใจว่ามีไว้ทำไมนะครับ แล้วปิดก็จะเป็นประมาณนี้ คู่มือนะครับมาดูคู่มือ ก็จะใช้แอป Ewlink นะครับ การต่อนะครับ การต่อสายใช้งานก็จะต่อประมาณนี้นะครับ อ่ะ งั้นนี้มาดูฝั่งภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ อันนี้เป็นคู่มือ การทำงานการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ การต่อสายนะครับต่อสายใช้งานประมาณนี้เลย ในการ setup การตั้งค่านะครับตามคู่มือนี้ จริงๆในแอปมันก็จะมีคู่มืออยู่นะครับลองเปิดดูในแอปก็ได้ อันนี้รายละเอียดนะครับ มีคู่มือมาให้สองอันนะครับสองใบ นี่อีกใบหนึ่ง นะครับ อันนี้การ setup Wi-Fi อืม เป็นขั้นตอนนะครับ การเพิ่มอุปกรณ์ ตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี้เลย สี่ ห้า หก อืม กระพริบตามนี้ อันนี้เป็นภาษาอะไรสักอย่าง อันนี้รองรับ Google Alexa Amazon ไอ เอฟ จี พี เอส นะครับ ก็ที่ให้มาก็จะประมาณนี้ครับ